กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่8ตุลาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่8ตุลาคมเลข5ตัวตรงออก21090 21090เลข3ตัวบนออก090 090เลข2ตัวบนออก90 90เลข2ตัวล่างออก43 43ครับขอให้ทุกท่านโชคดีรอติดตามผลหวยฮานอยทุกวันนะครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่8ตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข3ตัวบนออก1 2 3เลข2ตัวบนออก2 3เลข2ตัวล่างออก3 6หวยฮานอยพิเศษเลข3ตัวบนออก0 3 7เลข2ตัวบนออก37เลข2ตัวล่างออก18หวยฮานอยธรรมดาเลข3ตัวบนออก550เลข2ตัวบนออก50เลข2ตัวล่างออก87 87ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ